สามแล้วงี้ต้องใส่แล้วต้องใส่แล้ว
โอ้โห จังหวะควรใส่ไม่ใส่ไปใส่จังหวะไม่ควร
วิ่งเข้าไปต้องวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปหาตัวประกบแล้วก็ยิง
ว้าวไม่ลง
<laughs>
จริงๆอ่ะถ้ายิงมันไม่ได้แย่นะ แต่มันยิงด้วยกล้ามเนื้อหัวไหล่ดันออกไปมันไม่ได้ยิงด้วยข้อมือ เออมันเหมือนแบบ พลังกูเยอะดันหน่อยอ่ะ
ต้องค้างแล้วสะบัด
ใช่จริงๆมันไม่ได้แย่นะ
แต่จริงจังหวะค้างตัวมันก็ไม่ได้โน้มไปข้างหน้านะ
ถูกคือมันก็อย่างนี้แหละแต่ว่าตอนยิงมัน ดันบอล
เฮ้ย โอ้ไม่รู้กัน
เว้ย รู้จักส่งด้วย
ที่ซ้อมไว้ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ โอ้ยนี่เขามาเพื่อทีมเลยนี่นา
มีแข่งมีแข่ง แหม โอ้ยโดนปัดโดนปัด
เอาละฮะ อยู่ที่เบนซิมอน บาสอยู่ที่เก่ง เก่งลงมาพี่แฟดแฟดส่งมาพี่หมูยิง
ยิงได้แล้วโล่งอย่างโล่งโอ้โหไม่ได้ยิงไม่ค่อยได้ยิงฟอร์มไม่พอไม่ค่อยได้ยิง
โอ้โหย เฮ้ยแอนวันเอ้ย
ว่าค่อนข้างฝืนนะเนี่ยลูกเนี้ย หาคนส่งไม่ได้ยิงแม่งเลย แล้ว สรุปยังไม่มีแต้มเลยเนี่ย ยังยิงกันไม่ลง เก่งต้องทำแต้มบ้างแล้วแหละ โอ้หิวข้าวอ่ะ
สามคะแนน ทำไมเจอทีมกูมึงยิงเอายิงเอาวะ
<laughs>
ลงทุกลูกเลย
เขาฟอร์มทีมมาเต็มแม็กแล้ววันนี้เขาจะเอาชัยชนะให้ได้ล้างอาย
ล้างอ่ะ
ล้างอายจากทุกวันที่ผ่านมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ลอดขาอีกแล้วเก่ง
โอ้โหส่งถึงมือ
<laughs> เอ้ยบริการเดลิเวอรี่
โอ้ย
เรียบร้อยฮะลูกนี้ต้องเป็นแต้ม
โอ้วิ่งแบบเด็กเลยว่ะแย่แรงดีจัง เป็นเราแค่สปีดต้นไม่มี
ค่อยๆไงบาสต้องค่อยๆเล่น
ให้เพื่อนวิ่งแล้วส่งให้ดีกว่าไม่อยากวิ่งเอง นึกถึงตัวเองยังตอนยังเด็กก็วิ่งอย่างเงี้ยเลยว่า
อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยหลุดมือหลุดมือ
แล้ว เบิร์นบอลนะอย่างเงี้ย <laughs> บอกเลย
เมื่อกี้มือมันโดนสองสองมือไง
มันหลุดแล้วไง
อ๋อแล้วก็เลี้ยงต่อ
แล้วไปเลี้ยงมันไม่ได้จับไงเลี้ยงไม่ได้
อ๋อบาสหลุดแล้วเลี้ยงต่อไหม ต้องจับก่อนใช่ไหมเฮีย
จับก่อน
เวทฮะเวทฮะเวทฮะ
แคนบล็อกคืนแคน ต้องบล็อกคืนแล้วล่ะ
โอ้ยโหส่งอีก นะฮะเบนซิมอนฮะ
ของถนัดครับ ตัด
โอ้โห
ใครสอนให้เคาะแบบนี้วะ
เกมหน้าแพ้เลย เหี้ย
วางขาไม่ดีเลยไปเคาะบอลอย่างนี้รับไม่ได้หรอก
ยืนตึ้ง
เออวางขาก่อนอย่างนี้ เอา พี่แฝดต้องส่งบนไม่ส่งล่าง
ใส่ใส่ต้องใส่
นี่สกรีนสวยงาม
ต้องใส่ หมดแรงแล้ว
หืม ยิงไม่ลง
อืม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 
เอาเว้ยพริ้วพริ้วพริ้ว
เฮ้ยเก่ง
เน้นพริ้ว โอ้ยต้องออกเถอะแน่นแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ step center
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
อืมเอาไปห้าแต้มเลย สวยมากพี่แฝด
อายุเป็นเพียงตัวแรกฮะ
ไม่มีอะไรแต่พี่ใหม่ก็หลอกแตะ
เออมีนิดนึงมีนิดนึง มีนิดนึงทำลายจังหวะ โอ้ยโอ้ยยิงลงเว้ย
โอ้ย
อุ้ยตัด ตรงด้วย ครับเก่งมองวิแฝดแล้วครับ ยัดขาโอ้โหถ้ายัดให้วิแฝดจะดีนะยิงไอ้โฮกเลย
โอ้โห
สองแต้มลูกเดียว
สี่ต่อหก
ต่อต่อต่อไป
นี่แน่เบี้ยว
พลาดไม่ได้ฮะอ่าส่งนะฮะ สายว่าง
โอ้โหต้องยิงแล้ว
จัด ลองยิง เอ้
เอ้ยเย็ดแค่
ยลบออกรูปนี้ลบออกจากคลิปนะฮะ
ลืมกูลืมกดถ่าย
<laughs> โอ้มีท่าด้วยฮะโอ้โห
คนโทรเข้าพอดี
มีคนโทรเข้าพอดีฮะเมื่อกี้ตัดนะฮะเดี๋ยวไปตัดทิ้งนะฮะ
ชูด้วยกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับลูกเมื่อกี้
พลังเวโปรตีนนะฮะ
พลังเวย์โปรตีน
อือตามมาทัน
อืม นะครับพลังวัยรุ่นครับ
วิ่งวิ่งแบบเด็กวิ่งแบบเด็กอืม
โอ้ เอาไม่ไม่โดดนะ
ก้าวสุดท้ายนะฮะก้าวสุดท้ายหมดแรง
ไป Euro step แล้วแรงหมดนะครับนี่ต้อง Euro step แล้วก็ชุดที่เดิม
เออ
แกนต้องเรียกแล้วต้องออกเสียงหน่อย center ว่างนะครับแต่ไม่มีใครรู้ เซนเตอร์ว่างนะครับแต่ไม่มีใครรู้
มาแล้วฮะเซนเตอร์ยิงเลย ยิงยิง
อืม ครับเกี่ยวกันนิดนึงนะ
ยิง
ทับไหมทับทับแล้วครับเรียบร้อย โอ้ทับคนที่
การเล่นบาสที่ถูกฮะ
ทับคนที่อ้วนด้วยนะครับ
<laughs> เราต้องทับคนที่เล็กกว่านะฮะ
เล็กกว่าจริงเหรอ ครับจะแก้เกมอย่างไร
ฮึด
ปึ๊บส่งส่งพี่แฝดเรียบร้อยค่รับ
ฮึด เฟอาเรียบร้อยพี่แฝดโอ้ย
โอ้ ทีมเวิร์กจริงๆ นี่แหละที่เอกอันเชนอลต้องการ
เนี่ย เอกอันออสตาฟอร์มทีม
ฟอร์มทีมครับ ยิงเยอะจริงๆทีมนี้
เออ
นี่ได้ rebound แล้ว
นี่เป็น
ไปครับรอ point guard พี่แฝดเติมนะครับพี่แฝดเติม พี่แฝดเติมพี่แฝด rebound แน่นอนลูกนี้ โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เอาเว้ย
โอ้ย
มันต้องมีโชคกันบ้าง หรือว่าเมื่อกี้จงใจแท็กติก
เป็นเทคนิคครับแบบตีให้ทีมเดียวกันนะฮะ
อ๋อเป็นเป็นแท็กติกเป็นแท็กติก คำนวณไว้แล้ว
คำนวณไว้แล้วฮะ
โอ้รายการจริงแม่งคิดได้ไงวะ สามแต้ม
ใส่เสื้อเบนซิมอนซะอย่าง
ไปแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับโมเมนตัมมาแล้วครับ
มาแล้วฮะเลี้ยงมา ลูกนี้ต้องเป็นแต้มฮะลูกนี้ต้องเป็นแต้ม
โมเมนตัมครับพี่แฝดว่างครับ ส่งเข้ากลาง โอ้โหเสียดายลูกนี้จริงๆชุดโล่งด้วย
ถ้าลูกนี้เป็นแต้มนะฮะโมเมนตัมจะเปลี่ยนมาทันทีเลยนะฮะ
ฮึบปับ โอ้โหส่งสวย
โอ้โห โดนดึงโมเมนตัมกลับแล้วครับ
โอ้โหถูกหลอกถูกหลอกส่งสวย
<laughs>
ต้องใช้ลูกถนัดแล้วล่ะ
เอางั้นเลยเหรอเนี่ย
ต้องใช้ลูกถนัดแล้วล่ะแคน เวลาจะหมดแล้วไม่ทันแล้วอ้าวโดนชิงลูกถนัดไปก่อนพี่แฝดอีกแล้วครับ
โหพี่แฝด เหลืออีกห้าสิบวิ โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ พลังเวย์โปรตีนจะเอาชนะแมตช์นี้ไปได้
ฟอร์มทีมมาฮะ
ฟอร์มทีมมาครับ
ฟอร์มทีม
ฟอร์มทีมมาอย่างดี
ฮึบฮึบ
เออเรียบร้อยเก่งได้แต้ม
เอ้
แหม
ย
เอ้าทำอะไร ทำอะไร
เกิดการกอดกันขึ้นนะฮะ เกิดความฮักกันในสนาม เกิดความฮักกันนะฮะ
ความรัก เกิดขึ้นได้ทุกที่
อ้าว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 
อ้าวพัดแบก อ้าว อ้าว
คนนี้ฮะคนนี้เลยคนนี้เลย
จากสามสิบวินะครับเดินเผาไปยี่สิบห้าวิเมื่อกี้ ไม่ได้เล่นนะไม่รู้ทำอะไรกัน โอ้โห
โอ้โห เรียบร้อยฮะ
ชนะโยชนะโย